และนี่คือสีหน้าของเจ้าของในตอนนั้น ที่เดินมาจากสถานีหอกระโดด เพื่อมาประจำอยู่ห้องพยาบาลในมื้อนี้ และต่อไปนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ได้เจอ เปิดมาก็ฟ้องเลยว่าต่อต่อย แต่ครูว่ามันน่าจะผึ้งต่อยนะ
ตรงนี้เลยครู
มันเป็นอะไรนะ
ขึ้นต้นไม้ครับ แล้วก็ผ้ามาเฉือน
เฉือนตัวเอง
คนนี้เพิ่นข้อแขนอักเสบ และก็เว้าเหตุการณ์แผลเป็นที่เกิดขึ้นให้ฟัง
อันนี้คือมารุมดูเพื่อนเหรอครับ ทำไมถอดเฝือก
คนนี้ข้อขาเพิ่นพลิกจากการเล่นกีฬาบาส ก่อนจะเข้ามาทำการฝึกภาคสนาม บ่ได้เกิดกระดูกหักหรือแตกแต่อย่างใด พุ้นน่ะยกมาโชว์ครู ย้านแต่ว่าบ่เชื่อ
เฝือกปลอมหรือเปล่าวะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วเห็นไหม
มันก็ไม่ตลกแล้ว
มันเล่นไปแล้วอ่ะ
และในห้องพยาบาล ส่วนมากสิมีแต่การล้างแผลให้กับทั้งคนที่มีแผลมาจากบ้าน และแผลที่เกิดจากการหยอกเล่นกันตามวัยของเพิ่นเอง
วันนี้พกมาจากบ้านครับ ไม้อันนี้แม่ให้เอามาด้วย ไม้สนครับ
มีเจ็บป่วยบ้างครับเนี่ย อาการเปลี่ยนแปลง
เรื่องราวเล็ก